ครับผม ติ๊กบ่หล่อหากินหมานครับ พ่อแม่พี่น้องมาใส่มองครับผม ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครับผม ก็มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมานครับ ก่อน 10 เซนกับ 14 ครับมื้อนี้ มากับพรานสดครับ สองคน ไปครับ ไปใส่ครับ แล้วครับ เห็นบ่ครับ ป้อมขวดน้ำครับนี่ ขวดพู้นครับ เลาะริมฝั่งไปครับ ถ้าลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับผม มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ แต้มแรก 10 เซนครับพี่น้อง มา พรานสดตกใจ โอ้ โอ้โห นี่ แต้มแรก มาแล้วครับ มาลุ้นแต้มสองนำกันครับ มีโตบ่ครับ ไปต่อครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งไป 14 เซนครับ เบิ่งโต โอ้ย แต้มสองครับ ก็ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งละ สองแต้มก็ยังดีครับ
14 เซน ว่าแต่บักใหญ่วะ โอ้ย ตกใจหมด ว่า โอ้ บักใหญ่เด้อว่ะ
ใส่ 10 เซนวะ
โอ้โห โหลดดัง ใส่เดียวกันเลย โอ้ มึงติดคักโพด ติด 14 เซน ตกใจหมด
พรานสดว่า ตกใจเบิด โอ้ สองแต้ม สองแต้มพี่น้อง 14 เซนถืกตัวหนึ่ง 14 เซนถืก 10 เซนครับ โอ้ ได้สองแต้มนะครับ มา พอได้ลุ้นเลย หาอยู่หากินครับ แนวนี้ก็มื้อหมานมื้อบ่หมานนะครับ มาหาอยู่หากินครับ
มันบักใหญ่วะ โอ้ ตกใจ
โอ้ย สิเบิดแล้วครับผม สุดเสาแล้วครับ สุดหลักละ ได้สองแต้มครับพี่น้อง ส่ำฝ่ามือนี่แหละครับ สองแต้ม สองแต้มใหญ่ๆ ครับ ไปสรุปงานอยู่ฝั่งพู้นเด้อพี่น้องเด้อ สุดแล้ว ก็สุดแล้วครับผม ไปสรุปผลงานครับ ได้สองแต้มครับผม ไซส์ใหญ่อยู่ครับผม สรุปผลงานครับผม เนาะ ได้สองแต้มครับ โอ้ นะครับ 10 เซน สองแต้มครับผม ใหญ่อยู่ครับ ส่ำฝ่ามือครับ
เอามาแก้นะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม